ครับผมวันนี้เรามาเข้าสู่แลบที่ 6 นะครับ เรามาศึกษาคุณสมบัติของโปรตีนกันนะฮะ โดยวันนี้นะครับจะมีการทดลองทั้งหมด 6 ตอนนะครับ เพื่อดูว่าโปรตีนนั้นนะครับจะเกิดการตกตะกอนด้วยวิธีอะไรบ้างนะครับ โดยทั่วไปนะครับ การที่โปรตีนนั้นสามารถละลายน้ำได้นั้นเกิดจากการที่โปรตีนเนี่ยมันหันด้านที่มีขั้ว ออกสู่ด้านนอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันหันด้านที่มีขั้วสู่ด้านนอกเนี่ยน้ำจึงสามารถล้อมรอบตัวโปรตีนได้นะฮะ เมื่อโปรตีนเกิดการเสียสภาพหรือโครงสร้างสามมิติของโปรตีนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันอาจจะทำให้โครง โปรตีนกรดอะมิโนในส่วนที่ไม่ชอบน้ำหันออกมาด้านนอก เมื่อส่วนที่ไม่ชอบน้ำหันออกมาด้านนอกแล้ว น้ำแทนที่จะไปล้อมรอบมันล้อมรอบไม่ได้ละ มันก็จะเกิดการจับกันเองเกิดขึ้นและสุดท้ายก็เกิดตะกอนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยมาดูที่วิธีแรกกันเลยนะครับ ในส่วนของตอนที่ 6.1 นะครับ เราจะเป็นการให้ความร้อนกับโปรตีนนะฮะ โดยในวันนี้นะครับ โปรตีนที่เป็นหลักๆ ในการทดลองของเราจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ นั่นก็คืออัลบูมินนะครับ เจลาติน เคซีน แล้วก็ไข่ขาวนะครับ โดยอัลบูมินกับตัวไข่ขาวนั้นนะครับ ก็เป็นโปรตีนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวไข่ขาวนั้นเองก็จะมีโปรตีนที่เป็นโอวัลบูมินเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ซึ่งมีหน้าตาโครงสร้างคล้ายกับตัวอัลบูมินนะฮะเพราะตัวอัลบูมินตัวนี้ที่ใช้ก็เป็นโอวัลบูมินเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากแค่โปรตีนก่อนนะครับ เราจะพบว่า 2 ตัวนี้นะครับ ผลการทดลองจะให้ใกล้เคียงกัน นะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นการทำนายผลการทดลองกันไปก่อนนะส่วนเจลาตินกับเคซีนนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลการทดลองจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของการให้ความร้อนนั้นนะครับ เราจะทำการเติมโปรตีนลงไปในหลอดทดลองทั้งหมด 4 หลอดนะครับ มีอัลบูมิน เจลาติน เคซีน และก็ไข่ขาวนะครับ ใส่ลงไปหลอดละ 2 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นนำหลอดทดลองทั้ง 4 หลอดนี้นะครับนำไปบ่มที่อุณหภูมิ 45-50 องศาเซลเซียสนะ เป็นเวลา 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนะครับ หยิบหลอดทั้งหมดออกมาดูนะครับ ถ้าพบว่าหลอดไหนมีตะกอนให้หยิบหลอดนั้นออกมานะครับ แล้วทำการบันทึกผลว่าเกิดตะกอนที่เวลาเท่าไหร่และอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับ หลอดไหนที่ยังไม่เกิดตะกอนนะครับ ให้นำไปบ่มต่อที่ 75 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 นาที นะ ทำเช่นเคยนะครับ หยิบออกมาดูอีกทีนึงเมื่อครบเวลาแล้วนะครับ หลอดไหนก็ตามที่มีตะกอนก็บันทึกไปว่าตกตะกอนที่ 75 องศาเซลเซียสนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้ายังไม่มีตะกอนอีกนะครับนำไปบ่มต่อที่ 100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 นาทีนะครับ หลอดไหนที่มีตะกอนก็บันทึกว่ามีตะกอนที่ 100 องศาเซลเซียส หลอดไหนยังคงไม่มีตะกอนก็เขียนไปว่ายังไม่เกิดการตกตะกอนที่ 100 องศาเซลเซียสนะฮะ จากผลการทดลองตรงนี้น่าจะเดากันได้นะครับเพราะที่บ้านก็เคยทำไข่ต้มกินกันนะดังนั้นเนี่ยเราสามารถเดาผลการทดลองอย่างน้อยได้1ตัวนั่นก็คือไข่ขาวนั่นเองนะครับส่วนจะตกตะกอนที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูในผลการทดลองอีกทีนะ ในตอนที่ 6.2 นะครับ เราจะตกตะกอนโดยใช้หลักการที่เรียกว่าการเพิ่ม ionic strength นั่นเองนะ ในส่วนของ ionic strength เป็นการเติมเกลือลงไปนะครับถ้าเราเติมเกลือลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับมันจะไปล้อมรอบโปรตีนทำให้ตัวโปรตีนนั้นมีประจุล้อมรอบมากขึ้น มันจะทำให้เกิดการละลายได้ดีขึ้น ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า salting in นะครับแต่ถ้าเราเติมเกลือลงไปเยอะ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  จนถึงเรียกว่ามันล้อมรอบไม่ได้ล้อมรอบหมดแล้วนะครับ อ้าวแล้วเกลือส่วนที่เหลือไปทำอะไรมันไปดึงน้ำมาล้อมรอบตัวมันเองด้วย นะพอมันไปดึงน้ำออกจากโปรตีนมาล้อมรอบตัวเกลือเองสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือโปรตีนไม่มีน้ำมาล้อมรอบโปรตีนก็จะเกิดการตกตะกอนนะครับการตกตะกอนโปรตีนโดยการเติมเกลือลงไปในปริมาณมากนั้นนะครับเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า salting out นะฮะ โดยในส่วนของการทดลองนี้นะครับจะมีเกลืออยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือโซเดียมคลอไรด์กับแอมโมเนียมซัลเฟตนะ วิธีการทดลองนะครับเราก็จะนำหลอดทดลองมาทั้งหมด4หลอดนะครับแต่ทั้งหมดทำ2ชุดนะครับอันนี้ต้องทำ2ชุดเนาะโดยทั้ง4หลอดนี้เติมตัวอัลบูมินเจลาตินเคซีนแล้วก็ไข่ขาวเหมือนกันนะครับทำอย่างนี้ทั้งหมด2ชุดเลยนะโดยชุดแรกนะครับเราจะทำการเติมโซเดียมคลอไรด์นะครับลงไปทีละหยดนะครับค่อยๆเติมเติมปุ๊บเขย่าเติมปุ๊บเขย่านะครับจนครบ20หยดนะครับแล้วทำการบันทึกผลการทดลองว่าปริมาณตะกอนมีมากมีน้อยโดยใช้เป็นขีดคือไม่มีตะกอนบวกมากก็ตะกอนมากบวกน้อยตะกอนน้อยนะครับ แล้วอีกชุดหนึ่งนะครับชุดที่2เราก็เอามาทำการเติมแอมโมเนียมซัลเฟตทีละหยดเช่นกันนะครับโดยใส่จนครบ20หยดนะครับทุกครั้งที่หยดอย่าลืมเขย่าด้วยนะครับจนครบ20หยดแล้วก็บันทึกผลปริมาณตะกอนเช่นกันนะฮะ จากตรงนี้นะครับเราสามารถทำนายผลได้ก่อนดูผลด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของแอมโมเนียมซัลเฟตเราจะพบว่าในตัวมันนั้น1โมเลกุล จะมันไปมีปริมาณไอออนที่สูงกว่าโซเดียมคลอไรด์ นะดังนั้นจากตรงนี้เราสามารถทำนายได้ว่าแอมโมเนียมซัลเฟตน่าจะให้ตะกอนของโปรตีนที่มากกว่าตัวโซเดียมคลอไรด์นะแต่โปรตีนแต่ละตัวก็จะตกตะกอนได้ดีไม่เท่ากันนะครับดังนั้นอันนั้นไปดูในผลการทดลองต่อไปนะ ตอนที่ 4 นะครับเป็นการตกตะกอนโดยใช้โลหะหนัก นะครับโดยตัวโลหะหนักนั้นนะครับเมื่อโดยทั่วไปนะครับถ้าอยู่ในรูปของสารละลายจะมีประจุเป็นบวกนะ ดังนั้นเนี่ยตัวประจุบวกของโลหะหนักนั้นสามารถจับกับประจุลบนะครับของตัวโปรตีนได้ และตัวโลหะหนักนั้น 1 ตัวสามารถจับมีแขนมีขาในการจับได้มากกว่า 1 แขนขา มันก็ทำการดึงโปรตีนหลาย ๆ ตัวมาอยู่ในตัวกับมัน แล้วก็รวมกันตกตะกอนลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะให้โปรตีนนั้นมีประจุเป็นลบเพื่อจับกับโลหะหนักได้ดี pH ของสารละลายในการตกตะกอนพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะต้องเป็น pH ที่เป็นเบส เพื่อให้ประจุสุทธิของโปรตีนเป็นลบ จะได้จับกับโลหะหนักที่เป็นบวกได้นะ โดยในนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้โปรตีน 4 ตัวนะครับ แต่เราจะทำทั้งหมด 3 เซตนะครับ 3 ชุดนะ เพราะอะไรเพราะเรามีโลหะทั้งหมด 3 ตัว copper โซเดียมและ zinc นะครับ โดยใน 3 ตัวนี้จะมี 1 ตัวที่ไม่ใช่โลหะหนัก นั่นก็คือตัวโซเดียมนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะหมู่ 1 ธรรมดานะ ตัวที่เป็นโลหะหนักคือ copper กับ zinc นั่นเองนะครับ โดยวิธีการทดลองนะครับ เราก็จะทำการใส่ตัวโปรตีนลงไปนะครับ หลอดละ 1 มิลลิลิตรนะ จากนั้นนะครับ นำมาเติม copper sulfate ลงไปนะครับ เติมทีละหยดนะครับ เติมทีละหยด เติมปุ๊บเขย่า เติมปุ๊บเขย่านะครับ เมื่อเกิดตะกอน เมื่อไหร่ให้หยุดหยดทันที นะครับ แล้วบันทึกปริมาณตะกอนพร้อมกับจำนวนหยดด้วยนะครับ ให้บันทึกปริมาณตะกอนพร้อมกับจำนวนหยดด้วยนะ ถ้ายังไม่เกิดตะกอนให้หยดไปจนครบ 20 หยด นะครับ ถ้ายังไม่มีตะกอนก็จบแค่ที่ 20 หยด แล้วก็บันทึกไปว่าขีดคือไม่เกิดตะกอน นะครับ หลอดไหนที่มีตะกอนนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วไม่จำเป็นต้องครบ 20 หยดนะครับสำหรับการหยดโลหะหนักนะ เมื่อเราหยดไปแล้วเกิดตะกอน หยุดปุ๊บ บันทึกผลเสร็จนำหลอดนั้นเนี่ย ไปเติม EDTA ต่อเลย 10 หยด นะครับ อันนี้ใส่ไปเลย 10 หยดแล้วเขย่าปุ๊บ เราเติม EDTA ลงไปทำไมนะครับ EDTA มีคุณสมบัติในการจับกับโลหะหนัก ดังนั้นเมื่อ EDTA ไปดึงโลหะหนักออกจากโปรตีน เราจึงคาดหวังว่าโปรตีนนั้นมันก็จะหลุดออกมาอิสระนะครับ แล้วก็จะกลับมาละลายได้ดีขึ้นนั่นเองนะ ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับ เมื่อเกิดตะกอนหลังจากการที่เราเติมโลหะหนักแล้ว เมื่อเราเติม EDTA ลงไปทีหลังปั๊บปริมาณตะกอนควรจะน้อยลง หรืออย่างแย่สุดคือเท่าเดิม นะอันนี้เป็นทฤษฎีโดยทั่วไปนะครับส่วนปฏิบัติจะได้เหมือนจริงหรือไม่ก็มาดูกันอีกทีนะ เมื่อเราทำ copper sulfate เสร็จแล้วนะครับเราก็อีกชุดหนึ่งมาทำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนจาก copper sulfate เป็นโซเดียมซัลเฟตนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนำมาทำด้วยเติมด้วยซิงค์อะซิเตตนั่นเองนะ โดยโลหะทั้ง3ตัวนี้นะครับ เราก็คาดเดาได้เลยว่าตัวที่จะมีผลในการตกตะกอนโปรตีนน้อยที่สุดนั่นก็คือตัวโซเดียมซัลเฟตเพราะมันเป็นแค่โลหะหมู่หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่เป็นโลหะหนัก ดังนั้นตัวโซเดียมเองนั้นไม่มีแขนมีขามากมายเหมือนกับพวก copper หรือ zinc นะครับ ซึ่งสามารถเกิด chelate กับโปรตีนจับตกตะกอนได้นั่นเองนะส่วนปริมาณตะกอนนะครับ ระหว่าง copper กับ zinc อันไหนมากกว่ากัน ไปรอดูตามในผลการทดลองของตัวเองอีกทีนะครับ ในส่วนของตอนที่ 6.3 นะ ในตอนที่ 6.3 นะครับ เราจะทำการตกตะกอนด้วยสารจำพวก alkaloid reagent นะครับ ในส่วนของ alkaloid reagent กลุ่มนี้นะครับ ตัวมันเนี่ยจะมีประจุเป็นลบ ดังนั้นเนี่ยการที่มันจะจับกับโปรตีนให้ตกตะกอนได้นั้น โปรตีนถ้าอยากให้จับกับอัลคาลอยด์ให้ดี พวกนี้ก็ควรจะมีอยู่ในสารละลายที่มี pH เป็น กรด จะทำให้ประจุสุทธิของโปรตีนเป็นบวกนั่นเอง แล้วก็จะจับกับอัลคาลอยด์ได้ดีขึ้นนะครับ ในวิธีส่วนนี้นะครับ เราจะมีสารที่ในกลุ่มที่เป็นอัลคาลอยด์นะครับ นั่นก็คือตัว tannic acid นั่นเองตัวนี้ นะ tannic acid จะเป็นสารที่มีความสามารถในการตกตะกอนโปรตีนได้ดีมาก นะครับ ดังนั้นมันจึงนำมาใช้ในการฆ่าเชื้อ เพราะว่าเมื่อแทนนิกไปตกตะกอนโปรตีนของแบคทีเรียแล้วทำให้แบคทีเรียนั้นเองก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เช่นกันนะครับ หรือการทำให้โปรตีนนั้นเกิดเป็นก้อนทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นนะครับ เขาก็มีการใช้แทนนิกมาช่วยนั่นเองนะ วิธีการทดลองนะครับ ก็ใช้โปรตีน 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ละตัวเติมไปในหลอดทดลองหลอดละ 1 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้เราทั้งทำทั้งหมด 4 ชุด นะครับ เพราะเราต้องไปเติม reagent ทั้งหมด 4 ตัวนะครับนั้นต้องทำทั้งหมด 4 ชุดนะ โดยชุดแรกนะครับ เราก็จะทำการเติม TCA 4 หยดนะครับ ชุดที่ 2 เติมแทนนิก 4 หยด ชุดที่ 3 เติมปอคอลิก 4 หยด และชุดที่ 4 เติมไฮโดรคลอริก 4 หยดนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ใบไปแล้วนิดนึงนะครับ เราทำนายผลการทดลองไปแล้วว่าแทนนิกนั้นเป็นอัลคาลอยด์ที่เรียกว่าตกตะกอนโปรตีนได้ดีมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลการทดลองที่จะเห็นชัดก็คือในส่วนของแทนนิกนั่นเองที่เราจะพบว่ามันตกตะกอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตกมากตกน้อยไปดูในผลการทดลองอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนตอนที่ 6.5 นะครับ 6.5 นั้นนะครับ เราจะใช้การตกตะกอนโดยใช้ทฤษฎีที่บอกไว้ว่า เมื่อ pH เท่ากับ PI ประจุสุทธิของโปรตีนจะมีค่าเท่ากับ 0 และแน่นอนเมื่อประจุสุทธิของโปรตีนมีค่าเท่ากับ 0 ความมีขั้วของมันเองก็จะลดลงเช่นกัน และเมื่อความมีขั้วของโปรตีนลดลง โปรตีนก็จะละลายน้ำได้แย่ลง แล้วก็ตกตะกอนลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งในการทดลองนี้นะครับ จะทำการหาค่า PI ของโปรตีนที่ชื่อว่าเคซีนในนมนั่นเอง ดังนั้นในการทดลองเรานะครับ เราจะใช้หลอดทดลองทั้งหมด 5 หลอด ในทั้งหมด 5 หลอดเราจะไม่ได้ใส่โปรตีนแล้ว เราจะเปลี่ยนมาใส่เป็น buffer ที่ใช้นะครับจะมีตั้งแต่ pH 4 5 6 และก็ 7 โดยมีน้ำเป็นหลอดควบคุมนะครับ ใส่หลอดละ 1 มิลลิลิตร นะ จากนั้นนำหลอดทั้งหมดนะครับนำมาเติมนม นะครับ ปริมาณ 2 หยดติ๋งๆลงไปนะ อย่าลืมนะครับเขย่าด้วยนะครับ หลังจากเติมลงไปแล้ว เมื่อเขย่าแล้วนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 นาทีรอให้โปรตีนมันเห็นเป็นตะกอนนิดนึงนะครับ แล้วเราทำการบันทึกผล นะครับ โดยหลอดไหนก็ตามนะครับ ที่มีการตกตะกอนของโปรตีนมากที่สุด เราบอกได้เลยว่าหลอดนั้นมีค่า pH ของสารละลายเท่ากับ PI ยกตัวอย่างเช่น มันตกตะกอนได้ดีที่สุด มีตะกอนมากสุดที่หลอดที่เบอร์ 5 pH 5 ดังนั้น PI ของโปรตีนในนมก็น่าจะมีค่า PI เท่ากับ 5 นั่นเอง นะ อันสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่ 6.6 นะครับ เราจะทำการลดความมีขั้วของสารละลาย โดยการเติมตัวสิ่งที่เราเรียกว่า organic solvent ลงไป นะครับ การที่โปรตีนละลายน้ำได้ เพราะต่างคนต่างมีขั้ว โปรตีนมีขั้วน้ำมีขั้ว มีขั้วเหมือนกันละลายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไปลดความมีขั้วของน้ำโดยการเติม organic solvent ลงไปล่ะ แน่นอนนะครับ เมื่อน้ำเปลี่ยนจากมีขั้วกลายเป็นลดความมีขั้วนะ เพราะไม่ใช่น้ำเปล่าๆแล้ว มันเป็นสารละลายผสมนะครับ โปรตีนก็จะตกตะกอนลงมาได้นั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับ เราจะใช้ตัว organic solvent 2 ตัวก็นั่นก็คือเอทานอลกับอะซิโตนนะ โดยอะซิโตนนั้นจะมีขั้วน้อยกว่าเอทานอล นะครับ ดังนั้นเราก็พอทำนายผลได้เลยว่าอะซิโตนน่าจะตกตะกอนได้ ตกตะกอนโปรตีนได้ดีกว่าเอทานอลนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการทำนายผลนะจากทฤษฎีเนาะ โดยวิธีการทดลองนะครับ ก็นำหลอดทดลองมา4หลอดนะครับ 2 ชุดนะครับ เพราะว่าเราต้องทำทั้งเอทานอลกับอะซิโตนนะ โดยทั้ง 4 หลอดเติมโปรตีน 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับอัลบูมินเจลาตินเคซีน แล้วก็ไข่ขาวอย่างละ 1 มิลลิลิตรนะฮะ จากนั้นนำชุดแรกนะครับมาเติมเอทานอล 1 มิลลิลิตร อย่าลืมเขย่าเช่นกันนะครับ ชุดที่2นะครับนำมาเติมอะซิโตน 1 มิลลิลิตร เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วบันทึกปริมาณตะกอนนะฮะ โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด 6 ตอนนะครับหลอดทดลองจะค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเมื่อเสร็จการทดลองแล้วนะครับ ล้างหลอดให้ดีเนาะ โดยมีคำเตือนสำหรับแลบนี้นะครับ โดยตอนที่ 6.4 นะ 6.4 มีอะไรหรอ 6.4 มีโลหะหนักอยู่ นั่นก็คือ copper กับ zinc นะครับ ดังนั้นห้ามทิ้งการทดลองตอนที่ 6.4 ลงอ่างเด็ดขาดนะครับ ต้องทิ้งลงในภาชนะที่จัดไว้ให้ นะ โอเคนะครับสำหรับแลบที่ 6 ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ